แต่ต้องกลับมาคิด นับจากวันนี้เป็นต้นไป คนไทยทั้งประเทศ ต้องช่วยกัน ขับเคลื่อนประเทศไทย สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ เป็นคำพูดของนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ใช้ได้ตลอด ถ้าพวกเรารู้ว่ามันไม่ถูกและอยู่เฉย ก็จะได้คนเลวมาปกครองพวกเรา เพราะฉะนั้นคนดีอย่าท้อแท้ ลุกขึ้นมาแล้วก็ พาเพื่อนทำในสิ่งที่ ที่ถูกต้องที่ดีเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ สี่คืนห้าวัน ที่ พี่ๆคุณลุงคุณอาทหาร ได้ปะทะกับเขมร ไม่มีอะไรจะเสีย เพื่อให้ได้แผ่นดินนั้นคืนมา ตาราง นิ้วเดียว เราต้องแลก มันเป็นศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ แม่ทัพ ต้องเอาคืน สี่คืนห้าวัน พวกเราทำได้เท่านั้น
ไม่ต้องถามที่แบบว่าจะปฏิบัติไหมไม่ต้องตั้งคำถามนี้นะ ไม่มีในสมองนะ ครับเพื่อน เพื่อนที่เป็นพทบเพื่อนรักกัน ยืนยัน มันหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว อยากให้คนเราสามัคคีกัน เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อประเทศชาติ ไม่ให้มันเหมือนเดิม เราจะต้องไม่ทะเลาะกัน เราจะต้องเอาคนดีเข้าไปบริหารประเทศ ใช่ไหม ไม่งั้นมันจะวนมา เดิมๆใช่หรือเปล่า ที่ไม่เล่นการเมืองแน่นอน สัจจะลูกผู้ชาย บำนาญมีเท่านี้ ฟันก็เหลือไม่ครบสามสิบสองซี่แล้ว กินวันละไม่เกินสามร้อยบาท หาที่ปฏิบัติธรรมรอแล้วจะอยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้อยู่เป็นกลางอยู่ อยู่ดูความถูกต้องของประเทศชาติ เรารักธรรมศาสตร์เพราะอะไรครับ เพราะธรรมศาสตร์ เห็นไหมครับ ผมชอบคำนี้มากนะท่านรองอธิการผมชอบมาก เพราะหัวใจผมนี่ อยู่กับประชาชน ไม่ต้องถามที่แบบว่าจะปฏิบัติไหมไม่ต้องตั้งคำถามนี้นะ ไม่มีในสมองนะ ครับเพื่อน เพื่อนที่เป็นพทบเพื่อนรักกัน ยืนยัน มันหมดยุคหมดสมัยไปแล้วแต่ แต่ เราจะทำไง ตัวแทนเราที่ไปบริหารประเทศ ที่ smart มีวิสัยทัศน์ ทั้งหมดนะครับกระทรวงทบวงกรมทั้งหมด เราจะคัดคนพวกนี้ได้ยังไง ก็พวกเรานี่แหละช่วยกัน สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเป็นอย่างนี้
ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก และเป็นหลักเป็นแก่นให้กับแผ่นดินนี้ คุณจะว่ายังไงกับเรื่องของคุณการเมือง สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาคุณก็ว่ากันไป แต่ อย่าเอาอำนาจที่มันผิดๆมาสั่งทหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญและปฏิบัติตามคำสั่งที่ ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถูกสั่งสอนมาแบบนี้และทหาร ที่คุณแต่งเครื่องแบบในหน้าที่อยู่ คุณต้องไม่ยุ่งการเมือง ถ้าคุณยุ่งเมื่อไหร่ การเมืองนั้นก็จะได้คุณเป็นลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีก และประเทศชาติประชาชนอีกขั้วหนึ่งล่ะเขาจะพึ่งใคร คำพูดนี้จะต้องอยู่ในปากคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งทหารทุกคน คบได้ครับ แม่ทัพรู้จักนักการเมือง เกือบทั้งสภา รู้จักหมดทุกคนรวมถึงท่านนายกด้วยเราก็ให้เกียรติท่านทำงานแต่สิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านปฏิบัติบริหารประเทศชาตินั้นท่านต้องชี้แจงเอง ผมหลังจากที่พบปะท่านเราก็ต้องมาดูงานในหน้าที่ตัวเอง ต้องเป็นหลักไม่ใช่เอ็นหลักปักขี้เลนไม่ได้ ถึงได้คำแรกที่ที่พี่กุ้งพูดว่า ไม่ยุ่งการเมืองไง ยืนยัน และคำนี้มันก็มัดคอไว้จนถึงทุกวันนี้ ถามว่ามีหลายท่านมาติดต่อไหม แม่ทัพกุ้งมีอยู่แล้ว ห้าหกพรรคมีอยู่แล้วครับ แต่ พอแล้วครับชีวิตนี้ ก็คือ กลับมาหาธรรมะอีกแล้ว สุดท้ายคนเราอายุไม่เกิน ร้อยปีอะมั้ง ตอนนี้ก็หกสิบขวบแล้วจะเอาอะไรนักหนากับชีวิต ครับเราเอาศักดิ์ศรีเราไม่ดีกว่าหรือ เห็นไหมครับเห็นคนมีเงินไหมเงินเยอะๆเงินเยอะๆสุดท้ายก็ สุดท้ายมันคืออะไรครับ มีคนไปเผาศพสักกี่คนนะอย่างนี้ เราเอา วงตระกูลเราไม่ดีกว่าหรือเอาประเทศชาติ ทำตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆเราได้เห็น ลูกหลานเราพี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นไม่ดีกว่าหรือ ถ้าอยากเล่นการเมืองคุณก็บอกเลยแต่แรกออกปุ๊บผมเล่นการเมืองไปครับแล้วก็ ทหารเกษียณก็คือประชาชนคนหนึ่งเล่นการเมืองได้ แต่แต่พี่กุ้งเลือกที่จะไม่เล่นครับ เพราะ เพราะ เพราะคนไทยพี่น้องหลายหลายล้านคนมองพี่กุ้งอยู่ และเราจะเป็นอย่างนี้ตลอด เกษียณจาก แม่ทัพแต่ไม่เกษียณจากสายเลือดคนไทย ยังอยู่ ช่วยเหลือในงานที่ประเทศชาติจะให้ช่วยได้นะครับ